สวัสดีครับวัยรุ่น หลังจาก คลิปหัวเทียนเบิกใหม่ศูนย์ เบิกให้ลูกค้าใส่ลูกค้าแล้ว หัวเทียนพัง จากคลิปที่ใส่รถแล้วเรา test ใส่รถไปแล้ววันนี้ ศูนย์เขาให้เราส่งกลับไปเคลมเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่า นี่หัวเทียน มันพัง แล้วเป็นยังไงพังได้ไงไม่รู้แต่พังแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเรามา test ไปพร้อมๆกันเลยนี่หัวเทียนใหม่ๆเลยนี่เห็นไหม ถ้าไปดูเขี้ยวที่แบบที่ว่าเป็นรอย ใส่เป็นรอยใส่รถนะนี่ใหม่ๆกิ๊บกิ๊บหัวเทียน 6R12 หัวเทียน standard ธรรมดาใส่ Sportster เดี๋ยวเปิดเครื่องดูเช็คเครื่องก่อน โอเค เรามาไปพร้อมๆกันโอ้โหโคตรข้องใจเลย ใกล้ๆเลยเปิดเครื่อง เห็นไหมเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู ตอนนี้ เดี๋ยวเอาไงดี เดี๋ยวเรา ปรับรอบ 6,000 เลยเพราะว่าตอนแรกเราใส่เรา test แล้วรอบธรรมดาปกติขี่ 3,000 4,000 รอบไม่เป็นไร6,500 รอบเอา 6,000 พอตามสเปคฮาร์เลย์รอบสูงๆเลย เดี๋ยวเราซูมดูนะ เห็นไหมแตกในกระจุยกระจายเลย ดู ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ไฟแรงนะเนี่ยไฟแตกกระจุยกระจายเลยคือทำไมเวลาใส่แล้วมันถึง สตาร์ทติดแต่บิดวอดวูบสะดุดสะอึกเพราะว่าเวลาที่ไฟมันจุดระเบิดอะ ไฟปกติมันจะต้องจุดที่จาก ขั้วไปถึงเขี้ยวหัวเทียนขั้วไอ้ขั้วแกนกลางแล้วขึ้นไปเขี้ยวหัวเทียนแต่พอคราวนี้มันจริงจุดภายในตัวมันก่อนอะภายในไอ้เขาเรียกอะไรมันอะไอ้ เซรามิกมันอะมันแตกน่าใกล้มันน่าจะแตกแหละมันจริงจุดข้างในก่อนมันเลยทำให้ไฟที่ขึ้นไปขั้วหัวเทียนที่จะโผล่ไปที่ห้องเผาไหม้เนี่ย มันก็ไปได้ยากมันก็เลยติดบ้างไม่ติดบ้างพอรอบสูงน้ำมันเยอะแล้วไฟแทนที่จะได้จุดดัน แลบอยู่ใน ตัว body มันนี่เป็นอย่างนี้เลย โอเคเรียบร้อยรู้เรื่อง
ไม่เป็นไรกินก่อนไม่ก่อนนะ อันนี้เคลียร์เพิ่มอีกเท่าไหร่เลย
เกินค่าแรงเท่าไหร่
250
50
เคลียร์เพิ่มอีกเท่าไหร่
1,130ค่ะ
1,130นะ ตัวตัวเดิมเนาะ
เนี่ยค่ะจะเกินเท่าไหร่
อ๋อ
โอ้ยหัวเทียนโกไฟโคตรนิ่งเลยไฟดีว่ะ
100
ดีหัวจะประมาณ
1,130
30ค่ะ
ผมก็เลยว่าซื้อเผื่ออนาคต เผื่อฝนตกเดี๋ยวล้าง1,130 เพราะตั้งแต่มีรถประเภทเนี้ย ไปสี่ทิศกลับมาแล้วล้างแล้วก็ถอดเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้เช็คแล้วไม่มีอะไรเลยใช่ไหม นิ่งเลยใช่ไหม
ไม่เรื่องคือจะถ่ายก่อนให้เขาก่อนที่จะใส่รถว่าไฟมันเป็นแบบนี้เผื่อมันไปเจอแจ็คพอต
อีก
จะได้ให้พี่เขาเอากลับมาแล้วเราก็จะได้ถ่ายว่าเนี่ยก่อนใส่มันเป็นอย่างนี้แล้วพอใส่เข้าไปแล้วอ่ะ อันนี้ปกติ
แล้วเป็นวันไหนไม่เป็นเป็นวันก่อนออกวันนึง